อยากจะพาไปดูบรรยากาศที่ขอนแก่นค่ะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณเดลพงษ์นิสกุลนะคะ
ครับ
รออยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเดล
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ตอนนี้ที่บรรยากาศที่ขอนแก่นในเมืองขอนแก่นนะครับ ต้องบอกว่ามีรถกระบะเนี่ยออกมาเล่นน้ำกันจำนวนมากเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้นะเนี่ยก็จะแน่นกันทั้งถนนรอบๆเมืองเนี่ยเลยครับคุณผู้ชม และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะว่านอกจากบนรถกระบะแล้วก็จะมีเดินเล่นกันปะแป้งกันไปแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีน้องๆผ่านไปมาเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวขอคุยตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากในเมืองค่ะ
สนุกไหมวันนี้
สนุกมากค่ะ
โอเคครับ ขอคุยกับ ขอคุยกับคุณพี่หน่อยครับ เดินมาพอดี ตอนนี้อยู่หน้าจอโมโนครับ อยากจะพูดอะไรสักนิดนึงไหมครับ
สนุกมากครับ
สนุกมากโอเค
สนุกที่สุด
โอเค ตั้งตัวไม่ทันเนาะใช่ไหมครับ โอเค ขอคุยกับน้องๆหน่อยได้ไหมครับ ขอคุยหน่อย ขอคุยหน่อย เข้ามาด้วยกันได้ไหมครับ ความรู้สึกวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกครับ คนเยอะ
อืม เล่นกันตั้งแต่กี่โมง
เล่นตั้งแต่บ่ายสามครับ
อืม คือปกติแล้วเขาก็จะมาเล่นกระบะกันแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเราไม่ขึ้นไปกระบะกับเขาเหรอ เราไม่เล่นกระบะกับเขาเหรอ
อ่า
หรือว่าจะตั้งอยู่ตรงนี้ตลอด
อยู่อยู่ตรงนี้แหละครับ
อยู่นี่นะครับ
อ๋อ โอเค อยากจะพูดอะไรสักนิดนึงกับผู้ชมไหมหรือว่าอยากจะขอพูดอะไรกับสาวๆที่
เล่นสงกรานต์ให้สนุกครับ
อ๋อโอเคอยากพูดอะไร
ครับพิกัดลับหลังแฟรี่ขอนแก่นนะครับมาได้ครับ
มันคืออะไรฮะ มันคืออะไร
อ๋อก็ เล่นๆกันสนุกสนุกนี่แหละครับ
โอเค โอเคครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศที่เมืองขอนแก่นนะครับ และ นอกนอกจากนี้นะฮะคุณผู้ชมที่บริเวณเวทีของ Monomax เองนะครับ Monomax Festival สงกรานต์ Wet and Fun ขอนแก่น สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ โอ้โห น้ำเย็นครับคุณผู้ชม ในของวัน ในวันนี้ ก็จะมี ขอไปครับ ก็จะมี ก็จะมีศิลปินของเรานะครับ ขึ้นเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่ส้มมารีเอง พี่เบิ้ลปทุมราชนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายท่านนะที่จะรอ standby ขึ้นมาในวันนี้นะครับ มีพี่นุกปายด้วยนะครับ ที่จะขึ้นมา standby ในเวทีโมโนแม็กซ์ของเราบริเวณถนนข้าวเหนียวนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะสามารถเดินทางมาเที่ยวที่บริเวณรอบๆเมืองขอนแก่นนะถนนข้าวเหนียวด้วยนะครับ ในช่วงเย็นก็จะมีศิลปินขึ้นโชว์นะครับโดยพี่ส้มมารีนะฮะย้ำนิดนึงพี่ส้มมารีเนี่ยจะขึ้นในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับเป็นคนแรกแล้วก็ต่อด้วยพี่นุกปายนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพี่เบิ้ลปทุมราช ซึ่งเวทีของเราก็จะมีของรางวัลมากมาย เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศปิดท้ายสักนิดนึงฮะนี่ฮะสุดยอดมากๆครับ เวที ไม่ใช่เวทีรถที่ข้าวเหนียวนะครับที่ถนนข้าวเหนียวเอ่ยที่บริเวณรอบเมืองเอ่ยก็คือเยอะมากๆวันที่สองก็คือสุดยอดจริงๆฮะรอดูวันพรุ่งนี้นะฮะว่าจะสร้างสถิติอะไรใหม่ๆไหมครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ไปทางสถานีนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยเร็ว
คุณเดลพงษ์นิชกุลนะคะสนุกสนานมากๆเลยจะบอกว่าขอนแก่นถนนข้าวเหนียวดุมากจริงๆแม้แต่ผู้ประกาศข่าวของเรานั้นนะคะไม่ปราณีนะอ้าปากปั๊บน้ำเข้าปากทันที
เออ คือโอ้โหมันเป็นอย่างที่บอกมันเป็นความท้าทายมากแล้วสติต้องดีมากในการรายงานแบบนี้นะ
ใช่ค่ะสุดยอดเก่งมากๆค่ะ
แต่แต่จะบอกนิดนึงของคุณเดลอ่ะปืนฉีดน้ำเล็กไปนิดนึงนะจะไปสู้เขาได้ยังไงต้องหาอันใหญ่ๆหน่อย
เออ ต้องหาอันใหญ่ๆนะคะ
นะ